พี่กับน้องพี่กับน้องรักกันรักกันพี่หนึ่งปี พี่ได้หนึ่งปี น้องเพิ่งจะได้กำลังจะเต็มหนึ่งขวบเอ้ยหนึ่งเดือน พี่กับน้องเกิดจากแม่ไทยกระโดน หน้าตาเหมือนกันเลย หน้าตาเหมือนกันเลยแม่ไทยไทย แม่ไทยไทยจ่ายลูกพี่กับน้อง แม่ไทยไทย พี่สาวกับน้องชาย พี่สาวกับน้องชายนี่นี่คือพี่สาวกับน้องชาย พี่สาวก็ชาโลเล่ เลือดไม่สูงมาก ชาโลเล่ในคอก ผสมเขา น้องชายเขาก็ชาโลเล่รับจ้างผสม พี่กับน้องหนึ่งขวบนะตัวใหญ่ ใหญ่กว่า ใหญ่อะ เพราะว่ามันใหญ่มากเลยนะไอตัวพี่สาวเขาละขวบหนึ่งอะ ก็มันไม่ผอมเลยมันอ้วนดูสิตูดมันก็กลมๆมันน่ากินมากเลย นี่นี่ พามาดู พี่กับน้อง จะพาไปดูคุณแม่เขา แม่เขาเป็นวัวไทยแบบไทยจริงๆเลยไทยจ๋าเลย แต่ลมมันแรงมากเลย มันจะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยวัว มัน ลมมันแรงมากเลย ไม่ได้อัดฟางนะครับ เอาฟางไว้ให้เขากิน เนี่ย แม่เขา เป็นวัวไทยจริงๆเลย เขากินนิดเดียวเขาก็อิ่มเขาก็นอนพักผ่อน เนี่ยไม่ไม่ผอมไม่โซหรอก แต่เขาได้ลูกหลายตัวมาก เขาก็ไม่ผอมไม่โซเนาะเพราะว่าเขากินเก่ง กินน้อย กินแป๊บเดียวหลับกินเดียวนอน นี่ ดู นะลูกเขา แค่ ได้ ประมาณไม่เกินสามเดือนนะ ไม่สองสามเดือนนี่แหละ เขาตั้งท้องน้องชายเขาเนี่ย แม่เขาก็คลอดออกมาเลยเนี่ย ท้องไม่นานด้วยนะ ท้องท้องท้องไม่นานด้วย ได้ออกมา นี่คือผลผลิตจากวัวไทยจริงๆ ที่ผสมกับชาโลเล่เลือด เลือดไม่สูงมากเลือดผสมตัวใหญ่ๆนี่ โอ้มาเนาะ พี่สาวเขาแบบตูดเขาแบบกลมมากเลย กลมมาก เล่นด้วยกัน ดูน้องชายเขาก็หน้าหม่ำมากเลยหลังเป็นกระดานเลย หนังตัวบางๆ ดู ครับให้รับชมกันแค่นี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชม